มาดูนะคะ เขามีนวดนะคะ นวดอยู่ที่ อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ นี่นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ สีแสดนะคะ นี่ก็ยาวๆไปนะคะ ใครอยากมานวดก็มาได้นะคะ อันนี้นวดคอนวดบ่านวดไหล่นะคะ นี่นะคะ ก็มีการ จับบัตรจองบัตรคิวนะคะเนี่ยหยิบคิวนะคะ คนหนึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็นวดเท้านะคะนวดฝ่าเท้านวดนิ้วเท้า เป็นเด็กน้อย หาคนมานวด เรื่อยๆนะคะ นวดจนแบบถึงเส้นเลยนะคะทุก แบบ คนนวดเยอะทุกวันค่ะ เพราะว่า ทำงานกันเนาะเส้นตึงผ่อนคลายกัน นะคะ อันนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ มาอีกแล้วพระอาทิตย์ นี่นะคะ วันพฤหัสบดีพอดีเลยนะคะ วัน ที่เราเนี่ยค่ะอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะสวนลมบุรีบุรีรัมย์นะคะ ก็เดินไปหาเดินเล่นสักนิดนึง